โครงการพัฒนาศักยภาพกระบวนการผลิตสินค้าเกษตรกิจกรรมส่งเสริมการปลูกพืชหลากหลายฤดูนาปรังจากสถานการณ์ในการผลิตข้าวของประเทศไทยเนี่ยมีพื้นที่การผลิตข้าวอยู่ประมาณ หกสิบเก้า ล้านไร่นะครับผลผลิตประมาณ สามสิบเอ็ด ล้านตันข้าวเปลือกซึ่งปริมาณความต้องการในการส่งออกและบริโภคภายในประเทศเนี่ยมีความต้องการประมาณ ยี่สิบเก้า ล้านตันข้าวเปลือกคิดเป็นพื้นที่ หกสิบห้า ล้านไร่นะครับ ปริมาณผลผลิตที่เกินความต้องการประมาณ สอง ล้านตันข้าวเปลือกเนี่ยนะครับถ้าเราจะคิดเป็นพื้นที่ก็ประมาณ สาม ล้านไร่นะครับจากสถานการณ์ดังกล่าวชี้ให้เห็นถึงความไม่สมดุลของอุปสงค์อุปทานนะครับ ในจังหวัดแพร่ในพื้นที่นอกเขตชลประทานเนี่ยเราจะประสบปัญหาเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำนะครับน้ำไม่เพียงพอต่อการผลิตนะครับ ต่อมานะครับทางกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับได้ดำเนินการกิจกรรมส่งเสริมการปลูกพืชหลากหลายฤดูนาปรังนะครับทำให้เกษตรกรในจังหวัดแพร่ได้ปรับเปลี่ยนนะครับจากการทำนาปรังนะครับซึ่งเป็นพืชที่ใช้น้ำมาก นะครับมาปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยนะครับเช่นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับแตงไทยฟักทองพืชผักอื่นๆนะครับทำให้ลดนาปรังในปีที่ผ่านมาเนี่ยลงไป สี่ร้อยหกสิบสี่ ไร่สร้างฐานะความเป็นอยู่นะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับในเรื่องของการลดต้นทุนและก็เพิ่มผลผลิตนะครับมีการหลากหลายในการผลิตพืชนะครับสู่ตลาดชุมชนนะครับ
ราคาข้าวมันตกต่ำค่ะ ก็เลยหันมาทำพืชฤดูแล้งค่ะ แต่ทำไม่ได้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้น้ำไงคะ การปลูกแตงไทยเนี่ยมีต้นทุนน้อย เพราะว่าไม่ได้ใช้ปุ๋ยในปริมาณที่มากค่ะ แต่ถ้าเป็นนา เราต้องใช้ปุ๋ยเยอะขึ้นนะคะ บ้านปากห้วยเป็นพื้นที่ที่ปลูกแตงไทยแล้วหวาน แล้วก็ราคามันได้ทำให้เกษตรกรในหมู่บ้านเนี่ยนิยมปลูก ปีนี้ถือว่าราคาดีมาก ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละสิบบาท ต้นทุนการผลิตต่ำ แล้วก็สามารถขายได้โดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางค่ะ แตงไทยปลูกไม่มากนะคะ แต่ว่าได้ราคาดีกว่าค่ะ เพราะว่า ปีนี้หมื่นกว่าบาท ต่อหนึ่งไร่ค่ะ เราสามารถที่จะเก็บเมล็ดพันธุ์เอง เราไม่ต้องไม่ต้องเสียค่าเมล็ดพันธุ์นะคะ แล้วก็แตงไทยในหมู่บ้านนี้ไม่ไม่ได้ต้องเอาไปทิ้งที่ไหนเลย เพราะว่าขายส่งขายเองโดยที่มันไม่เต็มตลาดอะค่ะ จำหน่ายตามตลาดใหญ่ๆทั่วไปนะคะ อย่างใกล้ๆ แล้วก็ในหมู่บ้านเกษตรกรก็จะเอามาขายตามข้างทางด้วย แล้วก็มีพ่อค้าเข้ามารับซื้อค่ะ ไปตามตลาดใหญ่ๆ หน้าสวนอยู่ที่สิบบาทค่ะ ลูกเล็กก็เหลืออยู่ประมาณแปดบาท แต่ที่ตลาดส่วนมากพ่อค้าที่รับซื้อไปจะขายเป็นลูกนะคะ ลูกหนึ่งก็ประมาณสามสิบบาทสี่สิบบาทเงี้ยค่ะ ลูกใหญ่นะคะ จากที่เราขายแตงสามไร่เนี่ยเราได้เงินประมาณ สามหมื่น กว่าบาท ถือว่าได้เงินเยอะกว่าเราทำนา ข้อดีของแตงไทยคือใช้น้ำน้อยนะคะ ใช้ปุ๋ยน้อย การเก็บผลผลิตเนี่ยสองเดือนกว่าๆเราก็ได้เก็บแล้วค่ะ ชาวบ้านก็เลยนิยมทำแตงไทยมากกว่า
ปลูกข้าวโพดด้วยไร่หนึ่งนะครับเนาะเปลี่ยนเป็นปลูกพืชน้ำน้อยนะครับก็เลยหันมาลองปลูกในแปลงนี้ปลูกมาได้สองปีแล้วแต่มันก็ได้ผลผลิตที่ว่าดีส่วนก่อนที่เขาปลูกเข้าในแปลงที่เขาจะไว้พอเนี่ยคือสูบน้ำนะครับต้นทุนมันสูงซึ่งได้ผลผลิตน้อยนะครับอย่างคือขาดทุนก็เลยเปลี่ยนมาปลูกข้าวโพดแทนมันบ่ใครมีโรคพืชเหมือนข้าวนะครับเนาะการดูแลรักษาที่ว่าเขาปลูกมันน้ำมันบ่ขังนะครับเนาะข้าวโพดก็อุดมสมบูรณ์งามดีนะครับการให้น้ำก็บางครั้งเขาก็เจ็ดวันหรือสิบกว่าวันก็ใส่ข้างหนึ่งแต่ที่นี่หันมาปลูกข้าวโพดนี่ก็ผลผลิตมันก็ได้ไร่ละเฉลี่ยไปไร่ไร่ละตันหรือตันปลายน้อยๆนี่นะครับก็รู้สึกว่าได้ผลผลิตดีๆเพราะว่าข้าวโพดมันงามนะครับน้ำน้ำบ่ได้ขังบ่ได้แจ่นะครับเนาะก็แปลงนี้คงจะเป็นปลูกข้าวโพดกับปลูกพริกมาตลอดนะครับเนาะเพราะว่ามันหันผลนะครับปลูกแล้วมันได้ผลผลิตดีแล้วก็ต้นทุนมันก็ต่ำเขาประหยัดในการที่ใจน้ำประหยัดในการที่ใจน้ำมันเชื้อเพลิงที่สูบน้ำนะครับ
ข้าวโพดดีกว่าเจ้าเพราะว่าใจน้ำมันน้อยกว่ากันแล้วก็ต้นทุนอย่างก็บ่เยอะเขาบ่ต้องไปโลภกับไอ้เชื้อโรคไอ้อย่างพวกอันเนี้ยเราอย่างเข้าเนี่ยโรคระบาดมันก็เยอะไอ้ต้องใจเคมีอย่างทุกอย่างอะเจ้าเราลองคิดพอต้นทุนแล้วข้าวโพดมันจะดีกว่าแล้วก็ได้เยอะกว่าสำนักงานเกษตรอำเภอร่องกวางเจ้าเปิดมาแนะนำฮื้อใจรอยอย่างหนึ่งก็มาเปรียบเทียบระหว่างข้าวกับข้าวโพดนี่แล้วหลังจากเซตอันนี้แล้วเขาก็เขาก็จะทำถั่วเขียวต่อแหมมาเจ้าเหมือนกับว่าลดการเผาไปตัวในตัวตัวอย่างเงี้ยเจ้าข้าวโพดนี่ไร่หนึ่งได้ประมาณคิดไปเลยตันเกิงอะเจ้าถ้าเป็นข้าวนี่ได้แค่หกร้อยหรือเจ็ดร้อยกิโลข้าวโพดแล้วเขาก็ไถไถแล้วก็เอาเอาถั่วเขียวลงเจ้าข้าวโพดนี่สี่เดือนร้อยสาวันเจ้าเก็บเกี่ยวถั่วเขียวนี่ประมาณหกสิบเจ็ดวันขอเจอนึกพ่อแม่พี่น้องมาเจอกันยะข้าวโพดหรือถั่วเขียวกันนักๆจะได้ลดการใจน้ำแล้วก็น้ำก็จะได้เพียงพอต่อการใจของกลุ่มเกษตรกรนะเจ้า
กิจกรรมส่งเสริมการปลูกพืชหลากหลายฤดูนาปรัง เป็นกิจกรรมที่อยู่ภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพกระบวนการผลิตสินค้าเกษตร ซึ่งสำนักงานเกษตรจังหวัดแพร่และสำนักงานเกษตรอำเภอดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกร ด้วยการจัดระบบการผลิตพืชในพื้นที่นาข้าว มีเป้าหมายในการลดรอบพื้นที่การเพาะปลูกข้าวฤดูนาปรัง ด้วยการจัดกิจกรรมทางเลือกพืชที่เหมาะสมทดแทนโดยเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ จะต้องเป็นเกษตรกรที่มีประวัติการทำนาปรัง หรือเคยเข้าร่วมโครงการส่งเสริมการปลูกพืชหลากหลายฤดูนาปรัง จังหวัดแพร่มีเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรังสนใจเข้าร่วมโครงการจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ราย ในเขตอำเภอร้องกวาง อำเภอเมืองแพร่ และอำเภอหนองม่วงไข่ ซึ่งเกษตรกรจะได้เรียนรู้การบริหารจัดการการผลิตพืชทั้งระบบ ตั้งแต่การผลิตไปจนถึงการเชื่อมโยงการผลิตกับการตลาด นอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนปัจจัยการเรียนรู้ในการจัดทำแปลงเรียนรู้ สนับสนุนให้เกษตรกรเรียนรู้และเกิดการรวมกลุ่ม ซึ่งส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่ม เกิดความมั่นคงและยั่งยืนในการประกอบอาชีพการเกษตรค่ะ